โอเค สวัสดีครับทุกคน มาพบกับกินข้าวกับบูมอีกแล้วนะฮะ ตอนนี้น่าจะเป็นตอนที่ ห้าสิบห้า แล้วนะครับ วันนี้เราจะเริ่มต้นวันด้วยการกินกาแฟก่อนเลยนะฮะ ที่อยู่ตรงหน้านี้ส่งมาจากร้าน cafe marquina นะครับ เป็นร้านอยู่แถวโซนวงเวียนใหญ่ แปะไว้ตรงนี้ก่อน นี่ เอ่อ วันนี้เขามีเมนูเครื่องดื่มส่งมาให้หลากหลายเลยนะฮะ เริ่มจากตัวนี้ก่อน อันนี้เป็นช็อกโกแลตเย็นประจำร้านนะฮะเขาบอกว่าใช้ premium dark chocolate จาก Ivory Coast เลยนะ ถัดมาอันนี้ Dried Bael Cold Brew นะฮะ ก็คือ Cold Brew นี่แหละ แต่ว่าใส่มะตูม Bael ก็คือมะตูมนะฮะ น่าจะเป็นมะตูมแห้ง ใช้กาแฟ blend เองจากไทยและต่างประเทศ ส่วนนี้ The Sunrise นะครับ The Sunrise นี่เป็นกาแฟผสมยูสุ ถ้าจะอธิบายง่ายๆนะ แล้วก็สุดท้ายอันนี้น่ารักมากเลย มันคือสตรอเบอรี่มัทฉะใส่นม อันนี้ไม่มีกาแฟนะจ๊ะ ชิมจากกาแฟก่อนเลย วันนี้ผมยังไม่ได้กินกาแฟเลย เออ อันนี้เข้าท่าว่ะทุกคน มันมีแค่น้ำกลิ่นมะตูมอ่ะ มันมีแค่กลิ่นมะตูมอยู่ในน้ำเนี้ย แต่รสชาติมันยังไม่ได้หวานนะ มันเป็นกาแฟแบบขม กลิ่นมันเข้ากันอย่างประหลาด เออ work work ชิมกาแฟยูสุบ้าง อืม อันนี้ค่อนข้างเข้าใจง่าย กาแฟยูสุหลายๆคนน่าจะชอบกินไอแนวกาแฟใส่ส้มใส่อะไรแบบนี้อยู่แล้ว อันนี้เข้าใจไม่ยาก อันนี้ดีกว่า อันนี้สตรอเบอรี่มัทฉะ อันนี้คือสีสันมันน่ารักมากเลยนะ มันถ่ายรูปสวยมากเลยดูดิ วิธีคนเครื่องดื่มนะฮะทุกคน ผมไปเรียนรู้มาจาก Instagram นะ คือเขาบอกว่าให้เอาช้อนใส่ลงไปข้างๆ แล้วก็คนแบบเบาๆ ถ้าเกิดคนแรงมากๆ เดี๋ยวน้ำแข็งมันจะละลายเยอะ อืม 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 อัน อัน อันนี้ดี อันนี้ดี ใครที่ไม่กินกาแฟ อยากกินมัทฉะ มีกลิ่นนมสตรอเบอรี่บางๆ นะ อ่ะอันนี้อร่อย แล้วไหนๆก็มาถึงอันสุดท้ายแล้ว ช็อกโกแลตเย็น อืม ช็อกโกแลตก็อร่อยนะเนี่ย ไม่หวานมาก แล้วก็เข้มข้นกำลังดี ไม่ได้แบบว่าช็อกโกแลตเตะปากเกินอ่ะ อืม แล้วเขามีอาหารเช้ามาให้ด้วย นี่ก็จะเที่ยงแล้วนะ โอ้อาหารเช้าเขาต้องมีความประกอบร่างว่ะทุกคน เดี๋ยวขอใช้เวลาแป๊บหนึ่ง โอเคทุกคน สิบนาทีผ่านมา เอ่อ ด้วยฝีมือทั้งหมดที่ผมมี ตอนนี้ผมจัดใส่จานเสร็จแล้วสองอัน อันนี้จะเป็น Egg Royale นะฮะ ก็คือ Egg Benedict บน Smoked Salmon นั่นเองทุกคน กับอีกอันหนึ่งที่เขาส่งมาให้ด้วยคืออันนี้ Potato Hash Brown นะครับ คือร้านนี้เขาจะเน้นขายอาหารเช้าแบบกินได้ทั้งวันอ่ะ อยากกินอาหารเช้าอ่ะ แต่อยากกินตอนเย็นก็สั่งได้ร้านนี้ Cafe Marquina เดี๋ยวแอบชิมให้ซะหน่อยแล้วกัน Egg Benedict รสชาติดีเลยอืมอร่อยเลยเนี่ย เป็น Egg Benedict ที่ที่อร่อยเลย ตามไปสั่งได้ที่ Cafe Marquina ย่านวงเวียนใหญ่ ครับ ต่อจากอาหารเช้าวันนี้เราจะเป็นอันนี้ก่อนเลย ร้าน Home Ekkamai ร้านนี้เขาจะเน้นเป็นอาหารแบบ comfort food กินง่ายๆที่บ้านนะฮะ มีเมนูหลากหลาย เดี๋ยวเราจัดใส่จานให้คนดูก่อน สาม สอง หนึ่งป้าบทามดามนี่ อาหารวันนี้นะฮะ มีสปาเกตตี้ไข่เมนไทโกะเอาโฟกัสสิ นี่ห่อหมกภูเก็ต ยำขนมจีนปลาทู กุ้งฝอยคั่วพริกเกลือ แล้วก็อันนี้เป็นเมนูขายดีของร้าน เขาเรียกว่าข้าวคอหมูคั่วพริกเกลือ ไข่เป็ดดาวกุ้งแห้งฝอยคั่วพริกเกลือเนี่ยบีบมะนาว
คลุก
ใส่พริก แล้วก็
คลุกหมดเลยได้ปะ
คลุกทั้งหมดเลยรวมกัน อืม
พี่หลบหลบพริกเอา
texture มันดีมากเลยอะ
ทำไม
กรอบ
มันเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันมาเรียบร้อยแล้ว
อุ่นๆกำลังดี
อืม เออ อุ้ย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 นี่
พี่ลองไปครึ่งจานแล้วอะ
เริ่ม เริ่มไม่ทันไร จะหมดแล้วเฮ้ยคอหมูพริกเกลืออร่อยว่ะ
อืมส่วนของหมูมันคือส่วนไหนอะมันกำลังดีมากเลยอะ
คอหมู
ข้าวหมู
อืม ห่อหมกดีกว่าห่อหมกห่อหมกภูเก็ตนี่คือมาแนวใต้เลยอ่ะห่อใบตองแล้วก็ใบชะพูมาแบบเนี้ย อืมรสชาติดีอ่ะ อร่อย รสชาติเหมือนแกงปูอ่ะ
อืม
อร่อย
อร่อย
อืมมันไม่ค่อยเหมือนห่อหมกอะมันเหมือนแกงปูมากกว่าจริงๆอะ
อืม
อ๋อชิมยำขนมจีนด้วยยำขนมจีน
อืม
อืมยำขนมจีนนี่สีดูเผ็ดมากเลยอ่ะ burning
เจ็บแน่นอน
โอ้ยำขนมจีนก็อร่อย เจนต้องชอบ บอกเลยรสชาติมันเหมือนน้ำจิ้มแจ่วที่มีปลาทูอ่ะ
ว้าว
อืมอืมแต่เผ็ดแบบ อืมร้านนี้ทำอาหารอร่อยอ่ะทุกคนใครโซนบ้านอยู่โซนเอกมัยทองหล่ออยากกิน
อืม
comfort food แนะนำเลย Home Ekkamai
กิมจิ
แปลกใจที่บูมว่ายำขนมจีนอร่อย
เผ็ด ยังเผ็ดอยู่เลย ไปไปก่อนนะ โอ้ยเผ็ดแบบเผ็ดไออะ
ร้องไห้
ร้องไห้เอานี่ชุดใหม่ดิ เออ วางขายแล้วนี่อ๋อ
ไปช้อปปิ้งได้
เออชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
Harper Dress
ไม่ไม่ชื่อแบรนด์อะ
ไออยู่ไหนตอบดิตอบดิชื่อแบรนด์อะไร
Lady Jane เนี่ย เออเดี๋ยวแปะร้านไว้ปับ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 ร้านต่อไปคือร้านนี้พี่บอมยกไปหน่อย ยกดีๆก็ไม่ได้
นี่ง่ายง่าย
ร้านนี้ส่งมาจากร้านหน้าต่างเขียวอ่าร้านนี้เขาเป็นร้านที่แบบเน้นผักออร์แกนิกนะทุกคนใช่มาจากศรีราชา
ให้ดูผักเขา
นี่ ว้าว
แกะ
มีหงส์เห็น
หุย
สลักอ่ะ
เปล่า
เออว่ะ
มีหงส์ด้วย
โอ้โหจริงจังเวอร์นี่ดูให้ดูหน้าตาผักก่อนดูวิจิตรงดงามแกะสลักมาทุกอันแม้แต่แครอทก็ยังแบบว่า เวอร์วังปะล่ะนี่เขามีอาหารทั้งอาหารไทยอาหารฝรั่งเลยอย่างอาหารฝรั่งของเขานี่มีสลัดเนอะอันนี้เป็น Apple Cranberry Kale ดูดิอืมสวยมาก และนี่คือเขาเรียกว่าอะไรพี่บอม Cantaloupe Rocket Salad นะ
Rocket แคนตาลูป rocket salad หอมมากเลยอ่ะ
พี่บอมน้องชอบแน่ๆเลยอ่ะตอนนั้น
อืม ส่วนพวกอาหารไทยนี่มันมาเป็นกล่องๆเดี๋ยวเราจัดใส่จานให้เรียบร้อยก่อนนะอ่ะเชิญทั้งหลาย พระราม อาหารร้านนี้สีสวยเนาะแล้วก็ใช้เวลาจัดจานนานพอสมควรเลยเมนูอาหารวันนี้อันนี้เป็นไก่หมักสมุนไพรนึ่งต้มโคล้งปลาสลิดอ่ามะขามป้อมผัดเผ็ดปลาคังใส่หน่อสับปะรดชุดน้ำพริกนครบาลน้ำพริกอยู่นี่แต่ผักใหญ่กว่าน้ำพริกเยอะเลย
เธอเธอดูสีน้ำพริกดิเขาต้องมีพริกสามสีด้วยอ่ะมัน
ใช่
พริก
น่ารักมากเลยอ่ะ
มีพริก
สีพริกเขาน่ารักมากเลยหาเก่ง
ใช่ อืมสุดท้ายคือเมี่ยงคำผักเคลนะฮะทุกคนตรงนี้เป็นเคลนะเคลนี่เป็นผักที่มีประโยชน์มากวิตามินสูงมากมี antioxidant เยอะมากชิม ผักทั้งหมดเป็นผักออร์แกนิกจากฟาร์มเขาเองอืมร้านนี้มาไกลมากเลยมาจากศรีราชาชลบุรีสวนเยาวภาคือเขาทำทำสวนผักออร์แกนิกอยู่แล้วแล้วเขาก็มีร้านอาหารเขาก็เลยเอาผลผลิตของเขาอะมาทำอาหารให้ให้ดูว่าเอ้ยมันทำได้หลากหลายมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
เมี่ยงคำ
เราต้องเริ่มจากเมี่ยงคำใช่ไหม
เออเนี่ย
กลืน
ดูไม่ใส่อะไรมะหรือใส่ทุกอย่าง
ผักเคลเขากรอบเนาะ
แล้วอ่อนด้วยปกติผักเคลมันจะใบใหญ่ๆเหมือนคะน้าต้นใหญ่ไงนี่ผักเคลเขาอ่อน
อืม อืม ก็ปรุงรสชาติมาดีเลยทีเดียวเนาะก่อนที่เราจะเริ่มชิมเนี่ยเดี๋ยวผมอยากจะบอกว่าเขาไม่ได้ทำเฉพาะอาหารไทยนะทุกคนคือเขามีสลัดมีอาหารไทยมีอาหารเม็กซิกันด้วยมีคีโตด้วยมีอาหารเกาหลีด้วยบุมไปไก่หมักสมุนไพรละไก่หมักสมุนไพรนี่
ๆเมี่ยงคำอ่ะบูมไปเลย
ชิม อืม อืมไก่เนื้อนุ่มพี่บุมกินออกเนี่ยทำทำอาหารอร่อย
เมี่ยงคำเข้มข้นมาก
อืมต้มโค้งก่อนต้มโค้ง
บอม
อืมต้มโค้งอร่อยนะแม่
เหรอ
บุมก็กินต้มโค้งไม่ได้เป็นมากนะแต่บุมแค่รู้สึกว่าอืมกลมกล่อมอร่อยกลิ่นกะปิชัดนะแต่ว่าไม่ได้แรงเกินไปกินคู่กับปลาสลิดแล้วผมอยากจะนอกเรื่องนิดนึงคือ ข้าวที่เขาส่งมาเป็นเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ใช่ป่ะแล้วมันเป็นข้าวที่น่ากินมากเลยอะ ปกติเราก็ไม่ได้ชอบกินไรซ์เบอร์รี่แบบมากนะแต่ว่าอันนี้มันดูดีมากๆสุดท้ายชิมอันนี้ผัดเผ็ดปลาคังใส่หน่อสับปะรดหน่อสับปะรดนี่คือมันหน้าตาเหมือนยอดมะพร้าวอ่ะทุกคนแต่ว่ามันจะมีความแข็งกว่านิดนึง
มันเหมือนหน่อไม้เลย
ผัดเผ็ดเขาก็ทำอร่อย อืม
ปลาคังสดมาก
โอ้ อาหารรสเผ็ดรสจัดมากแต่รสชาติดีทุกคนร้านเขาอยู่โซนชลบุรีศรีราชาอะไรแบบนี้นะฮะทุกคนแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาส่งถึงกรุงเทพไหมนะครับแต่ใครบ้านอยู่โซนนั้นก็สามารถตามไปสั่งได้ร้านอาหารรสชาติดีทีเดียวแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วย
เผ็ดมาก
ไป สำหรับร้านถัดไปวันนี้ทุกคนมาพร้อมเตาร้านนี้คือ Boru นะฮะสำหรับร้านนี้นะครับเขามาเป็นเป็นเป็นอาหารญี่ปุ่นนะคือจะมีข้าวหน้าต่างๆวางอยู่ฝั่งนี้ด้วยเดี๋ยวให้น้องเจนเขาจัดให้ดูก่อนส่วนฝั่งนี้จะเป็นเซต Family Shabu นะฮะโดยลำพังเนี่ยเซตนี้มันจะขายอยู่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแต่ถ้าเกิดใครอยากได้เตาด้วยก็จะเพิ่มตังค์อีกประมาณสี่ร้อยบาทจะได้เป็นเตาที่สามารถต้มนาเบะกับทำยากินิกุไปพร้อมกันได้แบบนี้อ่าเขาส่งสาหร่ายเทมปุระมาด้วยนะ ของร้านเขาเลยเนี่ย โอเคทุกคน ร้านนี้นะฮะชื่อ Boru เนี่ยมันมาจากคำว่าโบ
อืม
ก็คือ rice bowl
อ๋อ โบลุ
อ่าเมนูชูโรงของเขาวันนี้คืออันนี้ ข้าวหน้าปลาอายุอ่าเป็นปลาอายุทอดแล้วก็มี เนื้อเนื้อปลาสับแล้วก็มีไข่ปลา มีสาหร่ายทอดนี่ ดูดีทีเดียวทุกคนแล้วนอกจากนั้นเขาก็จะมีข้าวหน้ากุ้งหวานนี่ข้าวหน้ากุ้งหวานนะฮะแล้วก็ยังมีข้าวหน้าเอ็งกาวะก็คือครีปลาตาเดียวส่วนที่กำลังทำอยู่นี้คือ Shabu ที่เขาแถมหม้อมาด้วย ขอชิม Shabu ของเขาหน่อย
จริงๆหมูกับเนื้อก็คือคือ
เอ้ยน้ำซุปเขาก็ใช้ได้อยู่นะเค็มๆแล้วก็มีความแบบกลิ่นงา หมูเขานุ่มไหม
นุ่ม
นุ่มอยู่นะ
ไม่ได้หมักอะไรมาเลยไงมันต้องจิ้มน้ำจิ้มเยอะหน่อย
อืมแต่เอาจริงๆนะ บูมว่าไม่ต้องใช้หม้อเขาหรอก
อืม
ใช้หม้อเราดีกว่าเพราะว่าหม้อเขามันมันมันต้องทำทั้งย่างแล้วก็ต้มในอันเดียวกันมันมันเลยเล็กอ่ะแต่ถ้าเกิดทำหม้อต้มตรงเตาเนี้ยน่าจะสะใจกว่า
อืม
ก็อืมปลาอร่อยปลาเขาย่างเกลือมา
ปลา อืม
แล้วกินกับข้าว
ปลาอายุเนี่ย
นี่ตรงกลางเนี่ย
ถ้าหลายคนนึกภาพไม่ออกมันคือไอปลาที่เวลาคนญี่ปุ่นเสียบไม้แล้วผิงไฟย่างอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ไม่รู้ว่าเขาทำแบบนั้นหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเขาทำแบบนั้นก็อร่อย
ชิ้นใหม่เท่านั้น
อืม
อืม
คือคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเสียบไม้ใช่ป่ะแล้วก็
งานวัดไงเวลาไปงานวัด
อืม
วันปีใหม่
อายุวันโน
ไม่ใช่เว้ยไอ้บ้า
นี่หมูเหรอ
ตามไปสั่งกันได้ทุกคน Boru นะฮะ
ไม่ได้มัน
ร้านนี้ อาหารญี่ปุ่นมีทั้งข้าวหน้าต่างๆและสุกี้ Shabu มาถึงร้านต่อไปแล้วนะฮะร้านนี้มีความยิ่งใหญ่มากบนโต๊ะนี่มีแต่สีส้มทุกคนดู <laughs> ความยิ่งใหญ่นะร้านนี้มาจากแดงอาหารทะเลนะครับที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นี่คือเขาจัดใส่จานมาให้เราล่วงหน้าด้วยนะเขาบอกว่าจานเนี่ยเดี๋ยวฝากไว้ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวมากลับกลับมาเก็บให้วันหลัง
เอาเลย
<laughs> มีหม้อไฟด้วยหม้อไฟก็มา
ใช่ เฮ้ยเขามีนี่ให้ด้วยไหมอ่ะ
ทัพพียังมาเลย
เออ
เฮ้ยมีทัพพีด้วยอ่ะ
ไฟก็มาอ่ะ
มีไฟด้วย
ทัพพีมาไฟมา
แต่แต่เราไปต้มแล้วเรียบร้อย
แนะนำเมนูอาหารวันนี้อันนี้คือกุ้งทอดกระเทียมปลาทูตาเตียอันนี้คือเป็นปลาทูต้มหวานเค็มสูตรแม่กองนะฮะทุกคนร้านนี้เขามาไกลนะมาจากแม่กองเลยแล้วก็ส่งทั่วประเทศด้วยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนส่งได้ภายในหนึ่งวัน
ใช่ อืม เก่งเนอะ
เออส่วนในกรุงเทพนี่มีจุดกระจายสินค้าอยู่สองที่คือที่พระรามสามกับพระรามสองแล้วก็อันนี้จะเป็นข้าวผัดปูกุ้งที่ใหญ่แบบ
ชอบความหาข้าวไม่เจออะ
หาข้าวไม่เจอ
มีแต่มีแต่ปูกับกุ้งจริงๆสุดยอด
มีแต่ มีแต่ปูกับกุ้งจริงๆคือแบบ ไม่รู้จะเอาข้าวออกมาจากอนูไหนแล้วแล้วปูก็ใหญ่มากกุ้งก็ใหญ่มาก ตัวนี้แกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวสุดท้ายอันนี้คือเราจะเรียกมันว่าอะไรดีอะ
เรียวเซียว ปูนึ่งปูเนื้อนึ่งปูไข่นึ่ง
รวมมิตรปู
รวมมิตรปูนะอันนี้คือประกอบด้วยปูไข่นึ่งกับปูเนื้อนึ่งคือแบบดูกล้ามสิทุกคนเขาบอกว่าเขาใช้ปูเนื้อใหญ่ หนึ่งจุดสอง โล
ใช่ หายากหายากมาก
ตัวใหญ่มาก แล้วเขาบอกว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ปูไข่สี่ตัวเนี่ยเอ่อพันสองเป็นปูตัวเล็กแต่ถ้าเกิดเป็นปูตัวใหญ่จะสองตัวพันสองอืมร้านแดงอาหารทะเลนี่เปิดมาสี่สิบปีแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ขายอาหารทะเลกินเลยกินเลยขายอาหารทะเลที่เป็นแบบว่าประมงท้องถิ่นเพราะว่าแม่กลองนี่เขาทำประมงกันอยู่แล้วพี่บอมเอาไปทั้งฝาเลยบ้านเรานี่ไม่ค่อยเน้นปูไข่ดองนะเน้นปูไข่นึ่ง
อืม
เออปูไข่ดองเอาจริงพูดตามตรงกินไม่เป็นแต่ถ้าเกิดเป็นปูไข่นึ่งนี่บอยั่น
ไม่ นี่ให้ทุกคนดู
ความยิ่งใหญ่ของกล้าม
เริ่ม
เนี่ยตัวละโลกว่าอย่างนี้เลย
นี่คือมือผมนี่คือกล้าม
เอาโชว์ โชว์อีกก้าม
อืม
นี่
ความดีมันคืออะไรรู้ไหมไข่ข้างในมันยังเป็นเยลลี่อยู่เลยอะไข่ข้างในมันยังเป็นเยลลี่อยู่เลยอะ
อืม มีความสุขท่าทางดูมีความสุขมากๆกินได้ได้กินปูไข่
อืม
แต่กินอยู่ที่บ้าน
อืมไม่ได้กินมันไม่รู้กี่เดือนแล้วอะ
หลายเดือนเนาะ
อืม
นานมากๆอืม
นานมากๆอืม นี่คนนี้ชอบกินก้ามปูที่สุดอ่ะผมบอกเลยเวลาได้กินก้ามปูจะมีความสุขเป็นพิเศษแล้วผมอยากจะให้ดูความสดของปูเขาคือแบบโอ้โหเนื้อไข่รวมกันอยู่ตรงนี้
เนื้อเขาเด้งมากเลยนะเธอเนื้อปูอ่ะ
อืม แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ปูไข่ฝั่งนี้ปูเนื้อ ดูมันที่อยู่ตรงนี้อือหื
ดูนี้
อ
อันนี้เห็นชัดกว่าบุม
อืม
อันไหนเห็นชัด
ดูดูไข่ดิไข่มันเยิ้มๆอย่างเงี้ยเห็นปะ
อือหือ กุ้งทอดกระเทียมเขาจะใส่แบบเหมือนเป็นซีอิ๊วหวานอะแบบมีความน้ำเหนียวเหนียวนิดนึงแล้วก็ทอดกระเทียม รสชาติดีอยู่รสชาติดีอยู่
โอ้โหดูดิ มันใหญ่กว่าหน้าเราอีกอะ
โอ้ คือแบบกล้ามแบบ
ปลาทูมาให้ยัง
ใหญ่มากอะใหญ่มากคือก็แต่โอเคราคามันก็สูงตัวมัน
บิ๊กบึ้ม
อืม
พันแปดพันห้าอย่างเงี้ยน่าจะเพียงพอแล้วสำหรับร้านนี้ตามไปทุกคนใครอยากกินอาหารทะเลสดรสชาติดีคุณภาพดีทั่วประเทศแดงอาหารทะเล
อย่าลืมชิมปลาทูด้วยนะปลาทูหน้างอคอหักนะอร่อยที่สุด
อืม ร้านนี้เขามีบอกด้วยนะเขาเคลมว่าเขาคือแดงอาหารทะเล เจ้าแรก ก่อนที่จะมีร้านอื่นชื่อแดงเหมือนกัน
อ่ะไป
แต่หวานเจี๊ยบจริงๆนะไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็คืออร่อยเลยอะพี่บอม
ไม่ต้องจิ้มเลย
นี่
ยิ่งใหญ่มากร้านนี้ก็ยิ่งใหญ่พอๆกับแดงอาหารทะเล ร้านนี้ส่งมาจาก Casa Picasso ซึ่งมันก็คือ
ลาดอ
พิซซ่ายักษ์นั่นเองแกคือมันใหญ่กว่าตัวแกอีกอะ
ใช่คืออ่ะลองลองลองปิดกล่องดูนะแล้วเทียบกับตัวเรา
เฮ้ยมันคว่ำแล้วมั้ง
ไม่มันไม่คว่ำหรอก
ไม่คว่ำหรอ
อืมเห็นปะ
ไม่คว่ำไม่ไม่คว่ำจริงด้วยวะ
เพราะว่าเขาเขาขึงไว้แล้วไงเนี่ย
ก็ขึงมาแล้ว อันนี้เป็นหน้าเปปเปอโรนี่
แล้วเราจะเอาเข้าเตายังไงอะเธอ
ต้องหั่นแหละเราคงเข้าเตาทั้งหมดไม่ได้ส่วนนี้ Seafood นี่ เป็นน้องแซลมอน วางเรียงกันน่ารักชิบเป่งและสุดท้ายคือ mac and cheese นี่
โอ้โห
เดี๋ยวเราลอง
ถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยวเราถ่ายรูปก่อนแล้วเดี๋ยวเราอุ่นมาให้ทุกคนดู
ถ่ายรูปก่อน
อุ่นพิซซ่าเรียบร้อยนอกจากพิซซ่าเขาก็จะมีนี่ด้วยบูราต้าสลัดนะฮะเป็นสลัดบูราชีสบูราต้ากินคู่กับมะเขือเทศแล้วก็ basil แล้วก็ซุปมะเขือเทศนี่
แต่ร้านเนี้ยเขามี message มาด้วย
อ่ะอ่ะให้คนดูฟัง
อ่านให้ฟังเราพัฒนาภาษาไทยมาแล้ว
อ่ะเขาว่าไง
พี่บอมไปฝึกอ่านตอนกลางคืนก่อนนอนทุกคน
ใช่ ร้านพิซซ่ายักษ์ร้านของเราร้านพิซซ่ายักษ์
เอาใหม่
เอาใหม่
ผู้ชาย
ร้านของเราตั้งอยู่ที่ถนนพระอาทิตย์ย่านถนนข้าวสารจริงๆแล้วร้านของเราเป็นร้านอาหารของโรงแรมข้าวสารอาร์ตโฮเทลเราพัฒนาพิซซ่าจากพิซซ่าธรรมดาธรรมดาทำยังไงให้อร่อยและคนสามารถจดจำพิซซ่าของเราได้ทั้งรูปลักษณ์รสชาติซึ่งเป็นที่มาของพิซซ่า
อืม
พิซซ่ายักษ์ที่โด่งดังในวันนี้
เย
เย
เย้้เอาให้จบหน้าเอาให้จบหน้า
้ เอาเถอะ
แต่ร้านแถวข้าวสารต้องบอกว่าเขาน่าสงสารจริงนะทุกคนคือแบบนักท่องเที่ยวมันหายไปเลยอะแล้วมันแบบไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวต่างชาตินึกออกปะนักท่องเที่ยวไทยก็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 ไปไม่ได้ด้วยช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเขาก็ต้องปรับตัวต้องหาอะไรทำหาอะไรมาขายให้แบบสามารถคงอยู่ต่อได้ซึ่งเราก็เป็นกำลังใจให้นะฮะอืมพิซซ่าเขาอร่อยเนี่ยแป้งเขาหอมหอม
อืม ใช่ พอ อืม ได้คนดี
อืมซอสรสชาติมันจะออกหวานนิดนึง
หวานเปรี้ยว
อืมแต่แป้งกรอบอยู่อะ
ไม่เอาใช่ไหม
อื
อืม
อืมเนื้อสัตว์ชิ้นเดียวในนั้นวางลงไปถูกต้อง
ทำไม
แล้วก็จริงๆเขาขายไม่แพงนะเนี่ย คือพิซซ่าถาดเบอร์เริ่มเนี่ยเพิ่งจะเริ่มต้นที่สองร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
อืม
ราคาไม่แพงนะ
อืม แล้วก็จริงๆเขาไม่ได้มีเฉพาะพิซซ่าอันใหญ่แบบนี้นะเขามีพิซซ่าถาดจิ๋วด้วย
อืม อืม
อืม เริ่มต้นที่ร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
ก็แบบกินคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ได้เหมือนกัน
อืม
อืม แนะนำนะทุกคนใครสั่งพิซซ่ามากินที่บ้านก็ควรจะต้องอุ่นเพิ่มนิดนึง เตาอบสักสองร้อยองศา ใส่เข้าไปสักประมาณห้านาทีสิบนาทีพิซซ่าของเราก็จะอร่อยขึ้นมาก
บอกบอกบอกเคล็ดลับวิธีอุ่นดีกว่า
ๆนะ
เคล็ดลับวิธีอุ่นเนี่ยคือพยายามอุ่นให้ใกล้เคียงกับอุณหภูมิที่เขาทำอาหารชิ้นนั้น
อบ เหรอ
อ่ะ
ลองโทรไปถามไหมพี่พี่
พิซซ่า
<laughs> อุณหภูมิใช้เท่า ไหร่
Google Google Google
อ๋อ Google Google
อย่างพิซซ่าอย่างเงี้ยก็สองร้อยห้าสิบเลยก็ได้
อืม
อืม
ตามไปอุดหนุนเขาได้นะฮะทุกคน Casa Picasso พิซซ่าถาดยักษ์
ยักษ์
อยาก
ปังปัง สำหรับร้านถัดไปของวันนี้เป็นร้านขนมหวานร้านเดียว เป็นร้านสุดท้ายแล้ว
ใช่
ส่งมาจากร้านชื่อว่า
Seenbangkok
Seenbangkok อ่า
อะไรก็ไม่รู้ข้างในเทซะ
อุ้ยดูดีมาก
โอ้โหไปต้องปิดแล้วคนดูเห็นแล้วโอ้
โอ้ โอ้ย
ทุกคนดูเมนูขนมของร้านนี้นะฮะ อย่างแรกที่ผมอยากจะให้ดูก่อนเลยคือน้องลูกมะพร้าวอันนี้ มันมันมันคือลูกมะพร้าวเลยแบบมา มันมีดอกกล้วยไม้แปะอยู่ข้างบนด้วยเห็นไหม เออ
แล้วก็มีหลอด
แล้วก็มีหลอดด้วยเห็นไหม น่ารักโคตร ส่วนอันนี้จะเป็น mango passion fruit อันนี้คืออะไรนี่คืออะไร
สตรอเบอรี่
มันคือสตรอเบอรี่ถูกต้องอ่าแล้วข้างในเป็นข้างบนเป็นครีมชีส
คือสตรอเบอรี่
ส่วนอันนี้เอ่ออันนี้เขายังไม่ได้บอกมาในเมนูนะฮะ แต่ก็คงเป็นอะไรแนวๆแบบว่า hazelnut หรือว่าหรือว่าช็อกโกแลตอะไรสักอย่างนะทุกคน สีดำนี่คือครัวซองทรัฟเฟิลอันนี้เดาว่าเป็น milky croissant ส่วนอันนี้คือแมคคาเดเมียอ่า
โอ
อืม้
โหเยิ้ม
อุ้ยส่วนอันนี้
โอ้โห
อ๋ออันนี้คือมีชีส น่าจะเป็นแฮมชีสไม่ก็เบคอนชีส ส่วนอันนี้จะเป็นโรเชอร์ น่าจะเป็น hazelnut ช็อกโกแลต ซึ่งเคลือบมาทั้งอันเลย ชิมอันไหนก่อนดีอ่ะ <laughs> ยังไง
ช็อกโกแลตถั่วมาก
อืม
ช็อกโกแลตแมคคาเดเมียเอ้ยไม่ใช่ช็อกโกแลตเฮเซลนัทใช่ไหม
ๆอืม
อืม
รสชาติเหมือนช็อกโกแลตถั่วยี่ห้อหนึ่ง
อืมใช่
อืม
เห็นแล้วรู้เลยอ่ะ
ไอ สีทอง
อืม
บุมอยากกินอันนี้มากเลยมะพร้าวเนี่ย
อยากกินมะพร้าวอ่ะหั่น
อืม
อ่ะ
หั่นหั่น
เธอหั่นเขาบอกให้เปิดดูข้างใน
อุ้ย โอ้ยเหมือนไอติมมะพร้าวอ่ะ
อืมข้างในมันเหมือนมะพร้าวเลยเนอะมันเหมือนมันเหมือนมะพร้าวที่แบบ
มันเหมือนมะพร้าวอ่ะ
เนื้อมะพร้าวอ่ะอืมเอาเลยเหรอ
ดูดิ
โอ้โหกินมะพร้าวเป็นลูก
เหมือนเป็นมะพร้าวแต่
มันก็ควรจะต้องเป็นอย่างนั้นอืม
โอ้ย
อืมมา
Very good.
ถูกต้อง อันนี้อร่อยเลยให้ดูไง โห โหอันนี้อร่อยชิมเลยมามามาชิม ชิมสตรอเบอรี่ด้วย
อืม
โอ้อร่อยเนอะ
ถูกต้อง
ถูกต้อง
อืม
อุ้ยโอ
เร็ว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 จะลวกแล้วบุ๊ก
้ อร่อยออกรสแบบครีมหวานๆแล้วมีสตรอเบอรี่มาตัดแต่อันนี้จะออกเปรี้ยวหวานเลยอืม อ่ะไหนๆก็มาถึงนี่แล้วเอาให้ครบช็อกโกแลตด้วยแต่หน้าตาแบบนี้อืม
อยากกิน
ดู
ฮะ
อันนี้อ่ะอืม
ดีเนาะดูดี ดูดี
ตัดให้ตัดชิม
นี่เจน้องชอบแน่เลยอ่ะ
อืมเจ็ดลิงตั้งแต่มาถึงอันแรกเลย
อืม
แต่เธอกินตรงที่อร่อยไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยมันยังอร่อยอยู่
อร่อย
อืม
มันมีกรอบๆด้วยอ่ะ
อืมใช่ไหม
อืม ให้ให้แล้วใช่ไหมนะให้
ให้ให้ให้ ดูหน้าดิอืม
ชอบกินช็อกโกแลต
<laughs> ชอบกินช็อกโกแลตแหละ ไม่ต้องถามตามไปสั่งกันได้ทุกคนขนมหวานร้านเดียวของวันนี้ซึ่งอร่อยทีเดียว
แนะนำ
Seenbangkok นะฮะ
แต่ดีมาก
แปะไว้ตรงนี้
ซี
อืม โอเคทุกคนจบแล้วสำหรับวันนี้นะฮะก็วันนี้มีร้านอาหารอร่อยๆมากมายเริ่มต้นจากกาแฟจาก Cafe Marquina ก่อนอืม แล้วก็จะมีร้านอาหาร comfort food จาก Home Ekkamai อ่า เสร็จปุ๊บหน้าต่างเขียวร้านอาหารออร์แกนิกอืม ผักออร์แกนิกต่อมาเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อ Boru นะครับอืม แล้วก็
อาแดง
แดงอาหารทะเล
ใช่
พิซซ่า Casa Picasso และสุดท้าย Seenbangkok จบด้วยขนมหวานวันนี้นะครับตามไปสั่งกันได้ใครอยากกินร้านไหนนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในตอนถัดไปบ๊ายบาย
บ๊ายบาย